เครือข่ายภาคประชาชนในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะรวมตัวกันที่บริเวณถนนสมโภชเชียงใหม่ 700 ปีตำบลสันผีเสื้ออำเภอเมืองเชียงใหม่เพื่อคัดค้านการตัดต้นไม้ริมถนนระยะทางกว่า 20 กิโลเมตรของสำนักงานทางหลวงชนบทที่มีการตัดกิ่งก้านใบออกหมดค่ะจนเหลือเพียงช่วงลำต้นที่เห็นอย่างนี้นะคะซึ่งก็ไม่ถูกต้องตามหลักรุกขกรรมค่ะ
คือไม่ได้เข้าใจนิสัยของต้นไม้ต้นปีบเลย แล้วก็ตัดผิดฤดูนะครับ คือช่วงนี้เนี่ยควรจะปล่อยให้เขาออกดอก ทิ้งใบไปให้หมดก่อนนะครับ พอเห็นโครงสร้างเสร็จแล้วเราค่อยตัดและอีกอย่างหนึ่งช่วงนี้ ควรจะให้ใบซึ่งมันมีเยอะอยู่เนี่ยช่วยกรองฝุ่นกรองอากาศอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือช่วงเวลากับวิธีการมันยังไม่ถูกต้อง
ด้านนายชัชวาลทองดีเลิศประธานคณะกรรมการอำนวยการสภาลมหายใจเชียงใหม่ระบุว่าภาคประชาชนเคยร้องขอให้สำนักงานทางหลวงชนบทยับยั้งการตัดแต่งต้นไม้เกาะกลางถนนไปก่อนหน้านี้เพื่อให้ดำเนินการอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการแต่ก็ยังคงมีการดำเนินการต่อเนื่องไปจนเสร็จสิ้นตลอดทั้งสายซึ่งก็ไม่เหมาะสมกับช่วงเวลาที่เกิดสถานการณ์ปัญหามลพิษทางอากาศค่ะจึงเรียกร้องให้กรมทางหลวงชนบทนั้นรับฟังความเห็นของประชาชนมากกว่านี้ค่ะ นายชัชวาลยังย้ำว่าไม่ได้คัดค้านการตัดแต่งต้นไม้นะคะแต่บอกว่าขอให้ดำเนินการอย่างถูกต้องเหมาะสมตามหลักวิชาการโดยการตัดแต่งต้นไม้ในถนนเส้นทางอื่นๆก็ขอให้หยุดเอาไว้ก่อนค่ะเพื่อกำหนดแนวทางในการตัดแต่งต้นไม้ที่ถูกต้องแล้วก็เป็นแนวทางในการพัฒนาพื้นที่สีเขียวของเมืองเชียงใหม่อย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ